สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายงานพิเศษที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงระดับข้ามน้ำข้ามทะเล จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงตึงเครียด ด้วยเสียงปืนและระเบิด ล่าสุดไฟแห่งความขัดแย้งได้ลามไปถึงประเทศเกาหลีใต้แล้วครับ เมื่อวานนี้มีรายงานว่ากลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาที่อาศัยและทำงานอยู่ในเกาหลีใต้ ได้นัดรวมตัวกันจัดม็อบประท้วงครั้งใหญ่ กระจายไปในหลายเมืองสำคัญ ทั้งกรุงโซลและเมืองกวางจู คาดว่ามีผู้เข้าร่วมชุมนุมนับพันคน โดยมีการชูธงชาติและถือป้ายประณามไทย กล่าวหาว่าไทยเป็นผู้รุกราน หวังจะใช้เวทีนี้ฟ้องชาวโลก และดึงความเห็นใจจากชาวเกาหลี แต่ผลลัพธ์กลับตาลปัตรกลายเป็นเกมพลิกที่หน้ามือเป็นหลังเท้า เมื่อเจ้าบ้านอย่างชาวเกาหลีใต้ไม่ได้รู้สึกเห็นใจ แต่กลับรู้สึกโกรธแค้นแทน จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่องข่าวเกาหลีช่องหนึ่ง ได้นำเสนอภาพข่าวการประท้วงของม็อบกัมพูชาลงใน YouTube เพียงชั่วข้ามคืน ยอดวิวพุ่งทะลุ 150,000 วิว พร้อมคอมเมนต์ถล่มทลายกว่า 2,700 ข้อความ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่คำชม แต่เป็นการรุมสวดม็อบกัมพูชาอย่างยับเยิน คอมเมนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดหรือ top comment จากชาวเกาหลี ได้เขียนข้อความที่เจ็บแสบและตรงไปตรงมาว่า อุ้มคนประเทศกูไปยังกล้าเสนอหน้ามาประท้วงในบ้านกูอีกเหรอ ตามมาด้วยอีกหลายความเห็นที่ดุเดือดไม่แพ้กันเช่น ลักพาตัวประชาชนประเทศกูไป แล้วยังกล้ามีหน้ามาเรียกร้องความยุติธรรม ตอนลักพาตัวคนเกาหลีไปไม่เห็นทำอะไรเลยเพราะโดนซัดหนักเข้า ตอนนี้ถึงออกมาประท้วงงั้นเหรอ ทำไมคนเกาหลีถึงเดือดดาลขนาดนี้คำตอบอยู่ที่ความแค้นฝังลึกจากคดีอาชญากรรมข้ามชาติที่เกิดขึ้นในกัมพูชาครับ ในช่วงปีที่ผ่านมา มีข่าวใหญ่ครึกโครมในเกาหลีใต้เกี่ยวกับชาวเกาหลีจำนวนมาก ที่ถูกหลอกลวงและลักพาตัวไปทำงานให้กับแก๊งสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ข้อมูลระบุว่ามีเหยื่อชาวเกาหลีกว่า 300 ราย ที่ถูกหลอกไปกักขัง ทำร้ายร่างกาย ทรมาน และบางรายถึงขั้นเสียชีวิตอย่างน่าเวทนา แม้รัฐบาลเกาหลีใต้จะพยายามกดดันให้มีการช่วยเหลือและกวาดล้าง แต่คดีความกลับไม่คืบหน้าและเงียบหาย จับตัวการใหญ่ไม่ได้ทำให้ชาวเกาหลีสะสมความไม่พอใจมาโดยตลอด เมื่อเห็นคนชาติเดียวกันกับผู้ก่อเหตุ มาเดินขบวนเรียกร้องความยุติธรรมในบ้านของพวกเขา จึงเหมือนเป็นการจุดระเบิดความเกลียดชังที่สะสมไว้ ชาวเกาหลีมองว่ากลุ่มผู้ประท้วงไม่ดูตาม้าตาเรือ และไม่เกรงใจเจ้าบ้านเลยแม้แต่น้อย ตัดภาพกลับมาที่ต้นตอของปัญหา สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะรอบปราสาทพระวิหาร ยังคงมีการปะทะกันเป็นระยะ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชาวบ้านตาดำๆทั้งสองฝั่ง ฝั่งไทยมีผู้อพยพแล้วนับแสนคน ส่วนฝั่งกัมพูชาก็หนีตายไม่ต่างกัน จนยูเนสโกต้องออกมาเตือนด้วยความกังวลว่ามรดกโลกจะเสียหาย สถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ทำให้สถานทูตไทยณกรุงโซลต้องออกประกาศเตือนคนไทยในเกาหลีใต้ ให้ระมัดระวังตัวและหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมนุม เพื่อความปลอดภัยจากการกระทบกระทั่งที่อาจเกิดขึ้นได้ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่ากรรมตามสนองมีอยู่จริง การกระทำในอดีตที่สร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นไม่ได้เลือนหายไปไหน แต่มันรอวันที่จะย้อนกลับมาเล่นงานในวันที่คุณต้องการความเห็นใจที่สุด ม็อบกัมพูชาที่หวังจะไปฟ้องโลก กลับกลายเป็นการไปขุดคุ้ยแผลใจของชาวเกาหลี และทำให้โลกเห็นธาตุแท้ของปัญหาที่ซ่อนอยู่ สำหรับพี่น้องคนไทยที่มีญาติพี่น้องทำงานอยู่ในเกาหลีใต้ ก็ขอให้ช่วยกันเตือนให้ระมัดระวังตัว หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า เพราะเราไปเพื่อทำมาหากิน ไม่ได้ไปเพื่อสร้างศัตรู ส่วนสถานการณ์ชายแดนจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะเกาะติดและนำมารายงานให้ทราบอย่างใกล้ชิดครับ สวัสดีครับ